สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในเดือนเมษายน สองห้าหกหก นี้นะครับจะเป็นเดือนแรกที่คนที่ผ่านเกณฑ์นะครับได้รับสิทธิ์ในบัตรคนจนรุ่นใหม่ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับขึ้นลูกศรสีเขียวครบทั้งสามขีดนะครับจะได้รับเงินเยียวยาในบัตรคนจนรุ่นใหม่เป็นเดือนแรกนะครับเฉพาะคนที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับถึงจะได้รับเงินในเดือนเมษายนนะครับโดยทางกระทรวงการคลังจะเริ่มกดปุ่มโอนเงินเข้าบัตรประชาชนนะครับและสามารถใช้ได้นะครับครั้งแรกตั้งแต่ตีห้านะครับจนถึงห้าทุ่มของทุกวันนะครับรวมวงเงินที่จะได้รับนะครับก็เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเยอะมากทีเดียวนะครับแต่ละคนที่ได้รับเงินนะครับแล้วก็อาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมในรายละเอียดกันนะครับว่าแต่ละท่านนะครับจะได้รับเงินกันคนละเท่าไหร่นะครับเงินจะเข้าวันไหนกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้หรือคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับรับชมคลิปแล้วคิดเห็นกันอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรุ่นใหม่นั้นนะครับวันที่หนึ่งเมษายนนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับที่จะได้รับเงินเยียวยารอบใหม่จากรัฐบาลซึ่งล่าสุด คลังก็ได้มีมติแจกเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับจากที่เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ยังเพิ่มสิทธิ์ในบัตรคนจนรุ่นใหม่อีกหลายรายการเลยทีเดียวนะครับ การอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสองห้าหกบัตรคนจนรุ่นใหม่นะครับหลังจากที่กระทรวงการคลังเปิดให้ผู้ผ่านเกณฑ์ยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก สามารถใช้สิทธิ์สวัสดิการผ่านบัตรประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก นะครับตั้งแต่เวลาตีห้านะครับเป็นต้นไปจนถึงห้าทุ่มนะครับตามกำหนดการที่กำหนดไว้และในรอบนี้กระทรวงการคลังก็เพิ่มสวัสดิการนะครับในด้านระบบขนส่งให้แก่ผู้มีสิทธิ์เพิ่มเติมนะครับได้แก่ รถร่วมเอกชนนะครับขสมก รถเอกชนรถโดยสารประจำทางด่วนพิเศษในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับก็คือรถ บี อาร์ ที นะครับ รถเอกชนร่วมบขสรถเอกชนนะครับรถสองแถวรับจ้างแล้วก็เรือโดยสารสาธารณะนะครับ ซึ่งการใช้บริการนะครับกับเอกชนที่เพิ่มขึ้นนี้นะครับก็ต้องสอบถามกับผู้ให้บริการเจ้านั้นก่อนนะครับว่าเขาได้เข้าร่วมหรือไม่นะครับเพราะว่าบางบางที่เขาก็ไม่ได้เข้าร่วมนะครับถ้าเขาเข้าร่วมนะครับเขาก็จะบอกว่าสามารถใช้ขึ้นรถคันนี้ได้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ซึ่งรายละเอียดนะครับกระทรวงการคลังก็จะแจ้งความคืบหน้านะครับสำหรับเรื่องรถสาธารณะนี้ต่อไปนะครับ สำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกมีอะไรบ้างนะครับก็คือ หนึ่ง วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะครับสินค้าเพื่อการศึกษาและวัตถุดิบเพื่อการเกษตรกรรมจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและร้านค้าอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนะครับจำนวน สามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะครับโดยผู้มีสิทธิ์สามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่เวลาตีห้าจนถึงห้าทุ่มของทุกวันนะครับสองนะครับวงเงินส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนดนะครับจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อสามเดือนนะครับโดยผู้มีสิทธิ์สามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่เวลาตีห้าจนถึงห้าทุ่มของทุกวันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับรัฐบาลก็แจกนะครับคนละแปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือนก็เพิ่มให้อีกยี่สิบบาทต่อคนต่อสามเดือนรวมเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อสามเดือนในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนสองห้าหกหกนะครับเพื่อบรรเทาผลกระทบราคาก๊าซนะครับที่ขึ้นสูงนะครับโดยลดภาระค่าครองชีพสำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับคาดว่าผู้ได้รับสิทธิ์กลุ่มใหม่จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในเมษายนนี้เลยนะครับรายการที่สามนะครับวงเงินรวมค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะครับจำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนโดยสามารถใช้โดยสารได้กับระบบขนส่งนะครับได้แก่ รถขสมกนะครับรถบขส รถไฟฟ้านะครับระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือ บี ที เอส นะครับรถไฟฟ้ามหานคร เอ็ม อาร์ ที นะครับรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับรถไฟโดยไม่จำกัดวงเงินตามประเภทของรถนะครับโดยผู้มีสิทธิสามารถใช้ระบบขนส่งได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนตั้งแต่เวลาหกทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับสำหรับวิธีการใช้สิทธิ์ระบบขนส่งสาธารณะนะครับก็คือเราก็ต้องยื่นบัตรประชาชนนะครับเวลาเราจะใช้สิทธิ์นะครับรายการที่สี่นะครับมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้านะครับอุดหนุนค่าไฟฟ้าจำนวนสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับกรณีใช้ไฟฟ้าเกินวงเงินที่กำหนดนะครับผู้มีสิทธิ์ต้องเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าทั้งหมดนะครับโดยจะได้รับสิทธิ์เดือนแรกก็คือใบแจ้งหนี้ค่าบริการในเดือนเมษายนสองห้าหกหกนะครับหากลงทะเบียนกับหน่วยงานผู้บริการได้แก่การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภายในวันที่แปดเมษายนนี้นะครับหรือลงทะเบียนกับกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือภายในวันที่ยี่สิบเมษายนนี้นะครับ แล้วก็ห้านะครับมาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปานะครับอุดหนุนค่าน้ำประปาจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือน กรณีใช้น้ำประปาเกินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับผู้มีสิทธิ์คงยังได้รับการสนับสนุนในวงเงินหนึ่งร้อยบาทและต้องชำระส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาทด้วยตนเองนะครับแต่หากผู้มีสิทธิ์ใช้น้ำประปาเกินสามร้อยสิบห้าบาทจะต้องเป็นผู้รับภาระค่าน้ำประปาเองทั้งหมดนะครับโดยจะได้รับสิทธิ์เดือนแรกก็คือเดือนเมษายนสองห้าหกหกนี้นะครับ ก็คือสำหรับค่าน้ำค่าไฟนี้นะครับถ้าใช้ไม่เกินเกณฑ์กำหนดนะครับในบิลก็จะเป็นศูนย์บาทนะครับแต่ว่าถ้าท่านใช้เกินเกณฑ์นะครับถ้าเป็นไฟฟ้านะครับต้องจ่ายเงินเองทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นน้ำนะครับถ้าเกินหนึ่งร้อยบาทก็จ่ายเกินส่วนที่เกินหนึ่งร้อยนะครับแต่ว่าถ้าเกินสามร้อยสิบห้าก็ต้องจ่ายค่าน้ำประปาเองทั้งหมดนะครับและรายการสุดท้ายนะครับรายการที่หกนะครับวงเงินเพิ่มเบี้ยคนพิการสองร้อยบาทต่อเดือนนะครับก็สามารถถอนเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมในเดือนถัดไปได้นะครับแต่ว่าคนที่จะได้รับเงินเยียวยานะครับในเดือนเมษายนสองห้าหกนี้นะครับจะต้องเป็นผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับภายในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนี้เท่านั้นและผลการยืนยันตัวตนนะครับจะต้องเป็นขึ้นลูกศรสีเขียวครบทั้งสามขีดแล้วเท่านั้นนะครับซึ่งบางท่านไปยืนยันตัวตนเสร็จแล้วแต่ผลการยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะครับลูกศรขึ้นสีเขียวไม่ครบสามขีด ก็จะยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับดังนั้นท่านใดที่ยืนยันตัวตนที่ธนาคารแล้วนะครับก็ต้องเช็คผลการยืนยันตัวตนนะครับไม่อย่างนั้นก็จะไม่ได้รับเงินและนะครับหากท่านทำไม่ทันในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนี้นะครับท่านก็จะได้รับเงินเดือนพฤษภาคมเลยนะครับก็เลยไปอีกหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็จะได้เฉพาะวงเงินที่ซื้อสินค้าเท่านั้นนะครับอันนี้ก็ฝากด้วยนะครับก็สำหรับสิทธิที่คลังได้เพิ่มเข้ามาในบัตรคนจนรุ่นใหม่อีกสองรายการนะครับก็คือหนึ่งนะครับเงินเพิ่มช่วยเหลือนะครับซื้อการให้อีกคนละยี่สิบบาทนะครับจากเดิมได้แปดสิบบาทรัฐก็เพิ่มให้เป็นคนละหนึ่งร้อยนะครับเพื่อใช้เป็นส่วนลดนะครับและรายการที่สองนะครับก็เพิ่มสิทธิ์ในระบบขนส่งนะครับโดยบัตรก็สามารถใช้ขึ้นรถสองแถวนะครับหรือว่ารถเมล์ของเอกชนได้นะครับแต่ว่าเวลาใช้บริการนะครับก็ต้องสอบถามก่อนนะครับและสุดท้ายนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นผู้พิการที่ได้รับเงินสดนะครับในบัตรรุ่นใหม่นี้ต้องผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนด้วยนะครับท่านถึงจะได้รับเงินนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารเงินเยียวยาบัตรคนจนล่าสุดที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับหากมีความคืบหน้าอย่างไรก็จะนำมารายงานให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ